ชีวิตของคนเราระหว่างการเดินทางก็มีความเหนื่อยค่ะ ถ้าเหนื่อยนักก็พักก่อนได้นะคะ การหยุดพักก็คือการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ที่จะทำให้ชีวิตของเราไปถึงเป้าหมายค่ะ อย่ารู้สึกว่าโทษตัวเอง ถ้ามีชีวิตที่เหน็ดเหนื่อยในระหว่างการทำงานนะคะ การทำงานที่เหน็ดเหนื่อยก็เตือนให้เรารู้ว่าเราต้องเคารพชีวิตด้วย เคารพร่างกายด้วย ถอนหายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่ากายอยู่ที่นี่ ใจก็อยู่ที่นี่ ปัจจุบันขณะเป็นเวลาที่เรารู้ทันกาย รู้ทันใจ ก็เท่ากับเรากำลังรู้ทันชีวิตค่ะ การพักอย่างรู้ทันชีวิต คือรู้ว่าปัจจุบันขณะ เราควรจะหายใจลึกๆ ลมหายใจเข้าที่อ่อนโยน ก็จะทำให้ร่างกายของเรากลับมาผ่อนคลายอีกครั้งหนึ่ง การพักผ่อนในระหว่างการเดินทาง จึงเป็นศิลปะชั้นยอดของการเดินทางค่ะ ขอให้คุณมีความสุขกับการเดินทาง อย่างไม่ลื่นไถลออกไปนอกทาง เพราะคุณรู้จักพักเป็นนะคะ ธรรมสวัสดีค่ะ
ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน ในใจฉัน ในใจฉัน ฉันมี
ร่วมธรรมสวัสดีโดย ปตท.
อืม